กุ้งค่ะท่านผู้ชมกุ้งสดๆค่ะเมนูวันนี้นะคะ น้องสะใภ้ไม่รู้จะทำอะไรกินน่าจะเป็นอาหารไทยนะคะ น้องเขาบอกว่าวันนี้ หุงข้าวนะคะหุงข้าวเจ้า ก็เลยจะทำ เมนูอาหารไทยค่ะ ดูสิดูกุ้งตัวโตๆนะคะ
กุ้งสดจ้า
<laughs> กุ้งสดๆนะคะตัวโตๆ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมาเยี่ยมบ้านน้องนะ ก็ น้องเขาก็จะทำอาหารให้กิน เรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเมนูกุ้งจะเป็นอะไร ส้มตำ ดูสิส้มตำนัวๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดนะคะ ไม่ใช่มีแต่กุ้งอย่างเดียวนะคะ เรายังมี ส้มตำนะคะ เรายังจะมีค่ะ สรุปว่าเมนูอาหารวันนี้นะคะ ก็มีนี่กุ้งนะคะกุ้งผัดผักนะคะ น้ำมันหอย ส้มตำนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ไส้หมูไส้อ่อนใช่ไหม ลวกจิ้มค่ะ ข้าวสวยนะคะข้าวเหนียวนะคะ มากินข้าวกับป้าแมงกันค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของป้าด้วยดีเสมอมาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ป้าขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ